คิดถึงคนบนฟ้า แดนบีมโพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปี บิ๊ก ดี ทู บี เรียกว่าเป็นโมเมนต์ความรักที่มีให้เห็นอยู่เสมอ อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบ ปี ของนักร้องหนุ่มผู้ล่วงลับ บิ๊ก ดี ทู บี หรือปานรวัตรกิตติกรเจริญ อดีตสมาชิกบอยแบนด์วงดัง D2B ที่จากไปด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งสมาชิกร่วมวงอย่างบีมกวีตันจลาลักษณ์และแดนวรเวชดาดนุวงศ์ไม่ลืมออกมาโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิด พร้อมกับข้อความสุดซึ้งถึงบิ๊กว่า สวัสดีน้อง สุขสันต์วันเกิดนะ ปีหนึ่งผ่านไปอีกแล้ว เหมือนกระพริบตา แต่รู้สึกว่าปีนี้ตาพี่จะปรือๆเพราะนอนน้อย ตอนนี้พี่มีลูกสี่คนแล้วนะ มีหลานสาวให้อีกสองคน น้องคิดไม่ถึงเลยเนอะ ว่าพี่จะมีลูกมากขนาดนี้ หลานชื่อไอวากับอัญญานะ เผื่อยังไม่รู้ แล้วก็วันก่อนแดนก็เพิ่งมาเยี่ยมพี่ที่บ้าน อุ้มเด็กกันเพลินเลย รู้อย่างว่าแดนแต่งงานแล้ว นึกไม่ถึงเลยใช่ไหมล่ะ งานแต่งจัดแบบเรียบง่ายดี พี่เป็นตากล้องให้เองแบบงงๆ ถ้าบิ๊กอยู่คงได้ทำหน้าที่เป็นอะไรสักอย่างในงานแน่ เป็นพิธีกรไหม น่าจะสนุกดีนะ คิดภาพตอนเราสามคนร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วนึกถึงเรื่องเก่าๆ ตอนไปทัวร์คอนเสิร์ตเลย ปีนี้จริงๆแล้วเขาแผนว่าจะมีคอนเสิร์ต D2B ด้วยนะ แต่พี่ติดธุระจริงๆ เลยขอเลื่อนเข้าไป ไม่รู้ปีหน้าเขายังอยากจะจัดไหมนะ ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอกับทุกคนอีก หวังว่าจะเป็นแบบนั้น พี่แวะไปบ้านเองมานิดหนึ่งด้วยนะเมื่อเดือนก่อน ไม่ได้อยู่นานหรอก พอดีอยากเข้าไปเจอพ่อกับแม่นิดหน่อย บ้านดูเรียบร้อยมากเลย พี่ว่าเองต้องขอบคุณแฟนคลับเลยนะเนี่ย ที่เข้ามาหาพ่อกับแม่เรื่อยๆ งานวันที่เก้าก็มีเหมือนเดิมนะที่วัดน้ำแดง เห็นพี่แหม่มบอกว่าจะมาด้วยนะ น่าจะได้เจอกัน พี่ไปเอาลูกนอนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนั้นคิดถึงเหมือนเดิมน้อง ส่วนทางด้านของหนุ่มแดนโพสต์อะไรถึงพี่ชายว่า สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับพี่บิ๊ก มาช้าแต่มานะครับ โทษทีโทษที พี่บีมบอกพี่หมดแล้วเนอะ เรื่องงานแต่งของผม คิดถึงพี่สุดๆเลย อยากให้พี่มาเป็นผู้กำกับวิดีโองานแต่งผมจังเลย มันต้องออกมาดีมากแน่นอน เพราะตากล้องเราก็มีละ ตอนนี้ผมฮันนีมูนอยู่ครับ คงกลับไปไม่ทันงาน แต่จะแวะไปหาที่บ้านนะครับ